It's hard to breathe, but that's alright. Hush.
คำเตือน วิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ก็ขอกราบสวัสดีกันด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูบิน Channel วันนี้เราก็มาอยู่ในหน้าของ Jack998 นะคะ มากับเกม Double Fortune ก่อนที่จะไปชมคลิปนี้ก็ขอแนะกันไว้นิดนึงว่าคลิปนี้ทำเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามเด้อ
Okay.
โอ้โห ตอนนี้เราก็อยู่ในหน้าของเกมกันแล้วนะคะ เราก็หมุนกันก่อนเลยนะทุกคน อ๋อ ยังไงเนาะ เออ สวย ไปค่ะ ยังไงเอ่ย เราก็ขอกดเลื่อน bet เลยนะทุกคน จัดไปเพิ่ม bet ไปเลย อ๋อ ไปที่ auto 30 ทีเลยนะ ขี้เกียจหมุนเองนะทุกคน ไปเลยค่ะ ยังไงนะ 30 ทีนี้จะร่วงหรือจะรอดนะ โอ้จะแห้วหรือเปล่า โอ้ยังไงเอ่ย ยังไงเอ่ยทุกคน ถ้าเราได้ไอตัวภาษาจีนเมื่อกี้3ตัว เออเนี่ย เราก็จะได้การหมุนฟรีนะทุกคนนะคะ ทุกคน โอ้ย รวนไปหมดแล้วทุกคนเลย <laughs> โอ้สวย เออ โอ้ก็ได้เรื่อยๆเลยนะ เมื่อกี้ก็ได้เรื่อยๆนะ ได้ทุนมาหมุนเรื่อยๆเลยอะเออ ไปต่อค่ะ อ๋อ จัด free spin ให้หน่อยนะ โอ้ มาแล้ว2ตัว โอ้ยังไงเนาะ โอ้ได้เรื่อยๆเลยเด้อ เรื่อยๆเลยเด้อ อ๋อ ไปต่อเลย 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 ยังไงเนาะ ยังไงเนาะ คือโผล่มาทีละตัว2ตัวแหละเนาะเฮ้ไปค่ะ เหลืออีก9การหมุน โอ้ รองเท้ามา โอ้โห สวยสวย เออ ไปต่อ โอ้โห ก็ได้เรื่อยๆเลยนะทุกคน อ๋อ free spin ยังไม่เข้าแต่เรายังได้เรื่อยๆนะ เออ ไปต่อค่ะ จะหมดแล้วอ่ะ เอายังไงเอ่ย ยังไงเอ่ย ฮะ คือไม่มาให้เห็นเลยเนาะฮะ เห็นอยู่ตัว2ตัวเนี่ย อ๋อ ทุกคนหมุนต่อไปอีกนะ เออ เราจะเอาให้ได้นะ <laughs> เราจะเอาให้ได้นะจังหวะเนี้ย เออ โอ้วายมา สวย เออ สวย อ๋อ ไปรวดเร็วรวดเร็ว ไปแบบรวดเร็ว อ๋อ ยังไงวะ ยังไงวะ จะได้ไหม อุตส่าห์หมุนต่อแล้วเนี่ย จะได้ไหม เออ ขนมเปี๊ยะมา ยังไงต่อ ยังไงเอ่ย ยังไงเอ่ย มาไหม มาไหม โอ้ย ไม่โผล่มาเลยว่ะ โผล่มาอยู่เด้อ โอ้ จะเอาให้ได้ค่ะ จังหวะนี้เราจะเอาให้ได้นะ โอ้โห ยังไงเนาะ เออ จังหวะนี้มาไหม โอ้โห มาไหม เออ ได้สักทีนะทุกคน โอ้โห ลุ้นใจจะวายนะ เออ ไปดีกว่าที่8การหมุนไปเลย8การหมุนฟรีไปเลยนะ อ๋อ เริ่มไปเลยดีกว่า โอ้โห มี2เพลาด้วยนะทุกคน โอ้โห เออ มันดีแบบนี้แหละ อ๋อ ได้สปินเพิ่มมาอีก2เออ สวยคูณ8มา โอ้โห มี2เพลาเลย โอ้โห รางวัลก้อนโตมาแล้วว่ะ เออ รางวัลเมกามา โอ้โห สุดเกิน ดอกแรกก็สุดแล้ว โอ้โห ไปต่อเลยค่ะ ยังไงเอ่ย คูณ8มา เออ สวย โอ้โห ได้สปินมาอีก1โอ้ย มันคุ้มจริงๆเลยว่ะ อ๋อ เหตุผลที่เราอยากจะได้ free spin นะคะ ที่เราอยากจะให้เข้า free spin เออ มา โอ้โห ไม่จบไม่สิ้นกันละ บวกมา เออ บวก spin มา โอ้โห เอาเกินแหวนมา สวยเลย โห รางวัลก้อนโตมา ไปถึงรางวัลไหน ไปถึงรางวัลเมกา โอ้โห รางวัลระดับซูเปอร์ โอ้โห สุดเกิน โอ้ย คุ้มแล้วนะทุกคน โอ้โห อย่างหมาน โอ้ หมดแล้วค่ะ หมุนสุดท้ายแล้ว โอ้ มาดูรางวัลรวมกันดีกว่าทุกคน โอ้โห ตื่นเต้นจัด เออ โอ้ ทุกคน โคตรคุ้มอ่ะ เออ ไม่คุ้มตรงไหนเอาปากกามาวงนะ เออ สุดเกิน เอาเรื่องเลยนะ คลิปเนี้ย ไปดีกว่าทุกคน หมานแล้วนะจังหวะนี้ เออ สำหรับใครที่อยากสนุกแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืม Jack998 นะคะ มีเกมสนุกให้เลือกเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียว สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย